สวัสดีค่ะ เย่เย่มาแล้วยัง สวัสดีค่ะปอม สวัสดีครับ มาแล้ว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  สวัสดีค่ะ เย่เย่ เออ มาเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะ ตั้งใจให้อ่ะ เปิดเพลงก่อน เดี๋ยววันนี้เป็นวันที่สามสิบแปดแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ ใครที่มาเข้ามาแล้วทักทาย เข้ามาแล้วเมนทักทายค่ะ วันนี้เราอยู่กันในนะคะ เพจนะคะ สั่งจิตให้รวยนะคะ ครูส้มหรือว่าครูศศิช่วยได้ ไม่ได้เป็นเพจทำการค้าการขายแต่อย่างใดนะคะ เป็นเพจนะคะเพื่อแบ่งปันชุดความคิดหรือชุดความรู้นะคะ กับการที่เราสามารถสั่งจิตปรับสั่งจิตยังไงอะคือสั่งจิต กับการที่เราสั่งตัวเองจากการที่เราใช้พลังคำพูดดีๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ถ้าใครอยากรู้ก็นะคะ ฟังเลยนะ อยู่ต่อกับเราแล้วก็ฟังกัน อ่า ใครที่เข้ามาแล้วเมนทักทายนะว่าภาพชัดเสียงชัดไหมนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหม โอ้ยออเดอร์เยอะมากเลยตรงนี้ เมนทักทายก่อนนะคะ เบิกบานก่อน ยิ้มก่อน เบิกบานก่อน มาแล้วครูอมวยมาแล้ว ใครมาแล้วมารายงานตัว ยิ้มก่อน เบิกบานก่อน ใครเข้ามาแล้วยิ้มเบิกบานก่อนนะคะ กับ day ที่สามสิบแปดค่ะ day วันนี้เราจะพูดถึง เฮ้ย คิดลบก็บอกไป เราจะไปต่อ หรือว่าเราจะพอแค่นี้ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองค่ะ ส้มนะคะ จะเรียกส้ม จะเรียกครูส้ม เรียกอะไรใดๆก็ได้ ตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดอยู่เนาะ เรียกอะไรใดๆก็ได้เว้ย เพราะส่วนตัวส้มนะ ก็แค่เป็นนะ เด็กคนนึงแหละที่เสพเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์ความสำเร็จมาตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบกว่าแต่ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะรู้ ก่อนที่เราจะรู้มันเริ่มจาก จากเราหาทางก่อน เราหาทางกับเส้นทางความสำเร็จมากมาย เราก็แค่อยากจะรู้ว่าคนที่เขารวยเนี่ย เขาคิดอะไร สวัสดีค่ะครูส้ม สวัสดีค่ะที่รัก สวัสดีค่ะ ส้มก็แค่อยากจะรู้อะว่าคนที่เขารวยอะเขามีความคิดยังไงวะ หรือเราจะต้องเรียนศาสตร์แห่งความสำเร็จ ศาสตร์แห่งความรวยทางด้านไหน ส่วนตัวส้มนะ เริ่มต้นทำธุรกิจนะ แจกใบปลิวทำอะไรหลายอย่างมาแจกใบปลิว ขายเคปหน้าร้านทองนะคะ อะไรหลายๆอย่างเลยนะ เริ่ม อ๋อ อนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้ทุกอนูเซลล์สุดยอดมากๆ เตรียมตัวเลยนะ บอกเลยว่าจะปลดล็อกคุณได้อย่างแน่นอน เพราะไรนี้จะเป็นไรที่สุดยอดพิเศษเลยนะ จากส้มนะ จะเรียกส้มก็ได้ เรียกครูส้มก็ได้ เรียกศศิ เรียกเจเจก็ได้ เรียกได้หมด ชัดเจนค่ะ ชัดเจนค่ะกราบขอบพระคุณเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆการแชร์นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเราเริ่มต้นมาจากที่ไหนอ่ะมันไม่มีใครสามารถเลือกได้หรอกนะไม่ว่าเราอยากจะแบบเกิดมาได้เฮ้ยคาบช้อนเงินช้อนทองมาก่อนเลยได้ปะไม่ได้ เราเลือกที่มาของเราไม่ได้เลยแต่เรา สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราเริ่มแล้วนะเราจะเริ่มไปพร้อมกันแต่ว่าเราสามารถเลือกที่เราจะไปได้ แน่นอนค่ะวันนี้หลายๆคนบอกว่าเริ่มต้นจากไม่มีทุนเลยค่ะท้อมากเลยค่ะเบื่อมากเลยค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะเจอปัญหามรสุมชีวิตครอบครัวหนูลำบากมากเลยค่ะจนมากเลยค่ะพ่อแม่เจ็บป่วยค่ะญาติพี่น้องไม่เข้าใจสามีไม่เข้าใจค่ะนั่นก็คือมันเป็น เบสิกนะทำไมส้มถึงใช้คำว่าเบสิกคุณเชื่อไหมว่าเรื่องพวกนั้นคือส้มก็เจอมาก่อนแต่ เวลาที่คุณสำเร็จอ่ะคุณจะกลับไปขอบคุณนะคะเรื่องราวเหล่านั้นเลยว่าเฮ้ย อย่างวันนี้ที่ส้มนั่งฟังนะส้มนั่งส้มโพสไปเมื่อเช้านี้เนาะเฮ้ยแล้วบางครั้งอะเราอะจะต้อง จะต้องขอบคุณความยากลำบากที่เราประสบพบเจออยู่ณตอนเนี้ยเพราะว่าในเมื่อมันสำเร็จเราเดินทางไปถึงความสำเร็จในอนาคตอะเราจะขอบคุณมันที่มันเป็นสตอรี่ ให้เราพูดถึงเรื่องราวดีๆได้อีกมากมายให้กับคนที่เดินตามเราให้กับคนที่รักหรือเคารพเราให้กับ ให้กับน้องๆพี่ๆก็ได้เฮ้ยอยากจะไปสำเร็จไปทางนี้นะมันลำบากอะไรฉันเคยเจอมันไปทางไหนเฮ้ยฉันเคยโดนด่าฉันเคยเจอมันต้องฟาดฟันกับสิ่งไหนบ้างคุณจะเจอ กับ day day นี้อ่ะเป็น day ที่สามสิบแปดแล้วนะคะกับคิดลบก็บล็อกไปนะคะเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้มันขึ้นอยู่กับเรา มันขึ้นอยู่กับเราเองนะคะถ้าคุณไปต่อคุณสำเร็จแน่นอนนะคะวันนี้หลายๆคนอยากจะเริ่มต้น อยากจะเริ่มต้นเกี่ยวกับการ train ตัวเองนะคะเก้าสิบวันคุณจะสามารถบอกเลยว่ายี่สิบเอ็ดวันมันเป็นการเพียงการสร้างนิสัย นิสัยของคุณแต่ถ้าเก้าสิบวันมันจะสร้างสันดานใหม่ ให้กับตัวคุณคุณรู้ไหมสถิติเลยนะยกตัวอย่างเลยนะคะง่ายๆเลยตั้งแต่ปีใหม่ตั้งต้นปีคุณมีความคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะลดความอ้วน วันที่หนึ่ง มีความตั้งเป้าหมายค่ะจะลดน้ำหนักค่ะลดความอ้วนค่ะเดี๋ยวฉันจะเริ่มไลฟ์สดค่ะฉันจะเริ่มเก็บเงินค่ะฉันจะเริ่มทำธุรกิจฉันจะเริ่มทำออนไลน์ฉันจะเริ่มเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องอะไรใดๆก็แล้วแต่ คนปกติ จะเลิกทำในวันที่เท่าไหร่รู้ไหมตั้งต้นวันที่หนึ่ง วันที่สิบสี่ก็เลิกทำแล้ว เพราะว่าเขาไม่ไปต่อไงเขาแพ้อะไรอะคะทำไมวันที่สิบสี่ถึงไม่ไปต่อถึงไม่ทำต่อแล้วอะคะคุณดินสอ ทำไมไม่ทำต่อแล้วเพราะว่าเขาแพ้ใจตัวเอง เขาไม่ได้แพ้ใครไม่มีใครว่าเขาไม่มีใครไปไปไปรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดีว่ะเฮ้ยมันหดหู่ว่ะกับสิ่งที่ทำอยู่มันรู้สึกท้อว่ะมันรู้สึกว่าพูดไปไลฟ์สดไม่มีใครฟัง รู้สึกว่าจะลดน้ำหนักโอ๊ยทนไม่ได้หรอกหิวอ่ะ ไปออกกำลังกายโอ๊ยออกกำลังกายทำไม่ได้หรอกมีวิธีอื่นไหมที่มันง่ายกว่านี้ แต่ส้มอยากจะบอกค่ะแบบเนี้ย ความสำเร็จอะแม่งไม่มีขายจริงๆถ้าเราอยากได้อะเราจะต้องทำเอง สวัสดีค่ะคุณหญิงสวัสดีค่ะยิ่งคนที่เขาลงมือทำจริงๆเขาจะรู้เว้ยว่าปัญหาที่พบเจอมันคืออะไร ถามจริง มันมีใคร มันมีใครทำแล้วมันรู้สึกแม่งเรารู้ว่าธุรกิจเนี้ยมันดีอะแต่กูแม่ง ตอนนี้ท้อว่ะ ตอนนี้แม่งเจอเหตุการณ์สถานการณ์รู้อะว่าวันนี้ตื่นลืมตาตื่นไปทำงานอะแม่งได้ตังค์แต่วันนี้ไม่อยากไป รู้อะว่าวันนี้เปิดกล้องไลฟ์สดจะได้ตังค์แต่ตอนนี้แม่งขี้เกียจว่ะ รู้อะวันนี้ไม่เคยเริ่มต้นไลฟ์สดเลยอยากจะลองเริ่มต้นครั้งแรกแต่อายแต่เขิน แต่รู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่กล้ารู้สึกกลัวรู้สึกนั่นรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นจากความรู้สึก สิ่งที่มันจะทำให้คุณแพ้ไม่ได้ไปต่อ สิ่งที่มันจะทำให้คุณพลาดไม่ได้ไปต่อ หรือเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณก็ได้นั่นก็คือความคิดของตัวคุณเอง ความคิดของคุณจะเป็นตัวฉุดรั้งความสำเร็จหลายๆอย่าง แน่นอน แน่นอนคุณจะไม่ได้ไปต่อในเดย์ต่อไปคุณจะไม่ได้ไปอยู่เส้นทางความสำเร็จคุณจะไม่ไม่ได้ไปแตะเงินสิบล้านแปดล้านแปดหลักเก้าหลักตามที่คุณตั้งใจไว้คุณจะไม่ได้ไปค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังเริ่มที่จะแบบหาข้ออ้างมาสนับสนุน support ความพ่ายแพ้ของคุณอยู่ไม่เป็นไรหรอกเนาะยังปีใหม่อยู่ ไม่เป็นไรหรอกเนาะยังยังต้นปีอยู่เดี๋ยวค่อยค่อยไปทำก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้นั่นก็คือการผัดวันประกันพรุ่ง นะคะสิ่งที่จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อนะคะกับเส้นทางความสำเร็จนั่นคือการผัดวันประกันพรุ่ง วันนี้ส่วนตัวส้มส้มทำการธุรกิจหลายๆอย่างเนาะถ้าทุกคนตอนนี้เนาะเป็นผู้นำหลักล้านของระบบ ที เอ ดับเบิลยู เนาะหรือ มีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นแม่ค้าร้านมือถือหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะทำเป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายทองเนาะทำ ถามว่ามีวันที่ส้มรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อไหมเอาจริงๆบอกตามตรงมันมี ในวันที่รู้สึกเริ่มต้นแรกๆเลยอะ เริ่มต้นแรกๆเลยนะ ก่อนที่มันจะสู่ถึงเส้นทางความสำเร็จสวัสดีค่ะทุกคนเริ่มต้นไลฟ์สดแรกๆอะเฮ้ยไม่ใช่ว่าไลฟ์สดแรกคนแม่งจะดูพันคนร้อยคนหรอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างสี่คนห้าคนหรือเป็นพันคนมันก็ไม่ต่างมันอยู่ที่จิตเรา มันอยู่ที่จิตเรา ส้มจะบอกคุณแบบนี้นะถ้าวันนี้คุณไปโฟกัสส้มได้ยินคำหนึ่งนะจากสามีส้มนะส้มรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเป็นพลังมากเลยแต่ก่อนส้มจะอิงกับจำนวนคนมากเลยส้มเริ่มต้นในการไลฟ์สดส้มอิงกับจำนวนคนมากเลยส้มรู้สึกว่าคนมันต้องดูเยอะๆอ่ะ มันต้องดูดูเราเยอะๆอ่ะเราดูเราเราเป็นคนเซลล์เยอะไงเออเราเห็นเราเคยมีจำนวนคนดูพันคน สองพัน คน สองพันหกร้อย คนแล้วเรารู้สึกว่าเออจะต้องดูเยอะ แต่จริงคุณรู้ไหมคะ ว่าถ้าเราเริ่มต้น คุณว่าการที่เราเริ่มต้นเลยเป็นไปได้ไหมคะ เปิดไลฟ์สดมาเพจเนี่ยมีคนกดไลค์ไม่ถึงร้อยคนเลย เปิดเพจมาใหม่ๆเลยปึ้ง คนจะมาแบบแชร์คุณมันจะ mass แบบสำหรับคนดูคนร้อยคนพันคนในไลฟ์เดียวหมื่นคนในไลฟ์แรกๆมีไหมคะ ไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ ทุกๆยอดติดตาม ทุกๆยอดไลฟ์สด ทุกทุกทุกยอดวิว ทุกๆมันเป็นการที่เราเริ่มเก็บ เริ่มเก็บ เริ่มเก็บ เอฟ ซี เราอะเริ่มเก็บคนที่ชื่นชอบเราอะมาทั้งนั้น มันเป็นประสบการณ์ที่เราทำสม่ำเสมอมาทั้งนั้น การที่ทำแรกๆค่ะ มีค่ะ ไลฟ์สดครั้งแรกๆก็ ก็ fail ค่ะ เอ่อ พูดอะไรก็ไม่ค่อยจะเป็นค่ะ เขินค่ะ เศร้าค่ะ sad ค่ะ นั่นนี่ แต่ก็ยังไปต่อค่ะ ไลฟ์สดครั้งแรกพูดไม่เป็นเลยเขินมากจนร้องไห้ ร้องไห้เลยแบบ แต่ไม่ได้ร้องไห้ที่หน้ากล้องนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำตาเริ่มจะมาแล้วอะเฮ้ยเรากำลังบอกตัวเองเฮ้ย กลัวมากเลยตอนเนี้ย แต่สิ่งที่ส้มเริ่มทำในการเริ่มไลฟ์สดครั้งแรกส้มกลัวนะ ส้มแต่ส้มเปิดกล้อง ปุ่มกล้องมันอยู่ตรงไหน ส้มจะบอกเทคนิคคุณแบบนี้ ถ้าตอนนี้คุณยังเป็นคนที่ยังไม่กล้าทำอะไร คุณรู้สึกว่าการไลฟ์สดแม่งเป็นการน่ากลัวสำหรับคุณ แต่คุณแม่งรู้ โลกออนไลน์แม่งอยู่กับกูไปอีกร้อยปี เท่านี้กูไม่เริ่มสร้างตัวตน วันนี้เรายังไม่เล่น TikTok วันนี้เราไม่สร้างตัวตน วันนี้เรายังไม่มีเพจ ไม่มีเฟซ และแม่งอยู่กับเราไปอีกร้อยปี ยกตัวอย่างง่ายๆ เขาแม่งจะย้ายฐานอะตอนนี้เนี่ยอยู่กันที่โลกเนาะ หายใจหายคอกันไม่ค่อยโล่งแล้วนะคะ ด้วยมลพิษอะไรต่างๆ ตอนนี้กำลังมีดาวดวงใหม่ที่เราจะต้องไป เราเปรียบเทียบเขาเป็นโลกออนไลน์ จากการที่คุณอยู่บนโลกคุณอาจจะเป็นเศรษฐี ที่อยู่บนโลกเลย มีที่ดินเยอะแยะมากมาย มีบ้านหลังใหญ่หลังโตอยู่ในอยู่ในโลกของคุณตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ค่ะอ่ะ เปรียบเทียบกับเป็นธุรกิจออฟไลน์ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ มันมีเหตุการณ์สถานการณ์มาบังคับบีบบังคับมากมาย โลกอ่ะเขากำลังบังคับให้เราเปลี่ยน เราไม่ได้อยากเปลี่ยนค่ะ แต่โลกจะค่อยๆบีบบังคับให้เราเปลี่ยน ถ้าวันนี้คุณกำลังหวงแหน กับทรัพย์สินที่อยู่ในโลกนี้เขากำลังจะย้ายฐานไปอยู่ดาวอังคารก็ได้ไปอยู่ดาวไหนก็ได้อะที่เขาคิดวิเคราะห์กันไว้แล้วว่าเราจะต้องไป ไปแล้วมันมีนะคะ ทรัพยากรที่มากมายเลยสำหรับเรา แต่เราแม่งไม่ไป เรามัวแต่นั่งหวง บ้านหลังสวยรถคันสวยของเราอยู่บนโลกเนี้ยแต่มันไม่มีอากาศแม้กระทั่งกำลังจะหายใจมันไม่มีแล้วอะแต่เราแม่งยังเลือกไม่ไป คุณว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ต่างอะไรกับกับคนที่ยังไม่เปลี่ยนธุรกิจส้มไม่ได้บอกนะคะว่า ว่าทุกคนจะหรือต้องบังคับว่าทุกคนจะต้องมาทำออนไลน์แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกว่าเฮ้ย คุณดูดิเหตุการณ์สถานการณ์ตอนนี้สวัสดีค่ะลูกเหตุการณ์สถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปถึงไหนแล้ว อาชีพหลายๆอาชีพที่กำลังเป็นอยู่แม่งโดนแบบโดนบีบบังคับไปหมดเลยอ่ะเออจากกีฬาก็โดนเออบ่อนการพนันยังโดน นะคะร้านอาหารทุกทุกธุรกิจที่เป็นออฟไลน์อะค่ะด้วยเหตุการณ์เชื้อโรคสถานการณ์โควิดมันมาเนี่ยไม่รู้จะไปเมื่อไหร่เนี่ยจริงๆคิดว่าจะอยู่กับเราแค่สามเดือนนี่ปีหนึ่งแล้วเขายังไม่ไปแต่คุณเห็นไหมคะอาชีพที่ไม่สะเทือนเลยนั่นก็คือค้าขายออนไลน์ ยอดธุรกิจขาขึ้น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 ตลอดเลย แล้ว ไม่ได้กระทบ อะไรกับเหตุการณ์สถานการณ์เศรษฐกิจเพราะว่าเรามันเป็นเทรนด์ของโลก แต่วันนี้ค่ะถ้าคุณยังรู้สึกไม่กล้า รู้สึกไม่กล้าเอาตัวเองออกมาก็รู้ว่ามันดีนะคะให้คุณคิดแบบนี้เอาจากใจนะคะการที่คุณจะเริ่มต้นไลฟ์สดของคุณนะคะจากใจเลยนะถ้าคุณทำตามนี้แม่งปังแน่นอน แรกๆส้มเอาเทคนิคส้มนะส้มไม่กล้าเลยนะคะส้มไปโรงเรียนคอร์สอะไรมากมายมหาศาลนะคะเขาบอกส้มมาง่ายๆเลยนะ ให้ง่ายๆเลยนะการที่คุณจะไปต้องเสียเงินเสียเสียเงินเสียทองกับการลงคอร์สเรียนไลฟ์สดนะคะสิ่งง่ายๆเลยเว้ยสิ่งที่ส้มได้มาคือการเก็บ key ปุ่มไลฟ์สดรู้จักไหมคะรู้แล้วทำไงต่อคะกดแม่งไปเลย แล้วก็ไลฟ์ หลังจากนั้นคุณจะไม่กลัวการไลฟ์สดเลย มันง่ายแค่นี้เองเหรอคะครูง่ายแค่นี้เองค่ะแต่ถ้าคุณยังกลัวปุ่มไลฟ์สดนี้คุณยังกลัวคุณจะมีข้ออ้างให้กับการลงมือทำคุณยังไม่กล้า คุณจินตนาการว่ามันจะต้องเป็นนั่นคุณจะต้องเป็นนี่มันจะต้องเป็นนั่นมันจะต้องแบบฉันจะต้องเขินอายเพื่อนฉันฉันจะต้องรู้สึกว่าไม่มั่นใจคนอื่นจะมาดูฉันไหมแล้วเขาจะว่ายังไงแล้วมันจะดูไม่ดีหรือเปล่าเราจะพูดเรื่องอะไรนั่นแหละแม่งเป็นสิ่ง ที่คุณสร้างขึ้นมาเอง มันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเองอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ใครที่ไลฟ์สดเป็นประจำบ้างเลยคะอ่ะน้องเหมียวน้องเหมียวไลฟ์เป็นประจำใช่ไหมลูกไลฟ์ครั้งแรกไลฟ์ครั้งแรกรู้สึกกลัวไหมคะกลัวไลฟ์ครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นแต่เรารู้ว่าเราจะต้องเริ่มทำ ใช่ไหมเรารู้อะว่าเราต้องเริ่มทำอะ ปุ่มไลฟ์สดอยู่ตรงไหนกดแม่งไปเลยนะคะถ้าคุณเริ่มทำวันนี้ส้มถามนะน้องชายส้มนะคะส้มก็ได้ key มาจากเขา กดแล้วก็ไลฟ์เลยนะส้มได้ key มาจากเขาเขาเห็นส้มไลฟ์ทุกๆวัน อ่ะอันนี้มันก็อาจจะไปปลดล็อกสำหรับพวกคุณด้วยนะ ใครที่ยังไม่กล้าไลฟ์สดอีกนะแต่หลายๆคนตอนนี้ก็คือเปลี่ยนกันมาเยอะแยะมากมายแล้วนะเออไลฟ์สดง่ายนิดเดียวอ่ะนี่ไงใช่ ง่ายนิดเดียวค่ะครั้งแรกเป็นยังไงคะแต่ครั้งแรกเรารู้สึกเป็นไงคะตื่นเต้น แต่พอเราทำครั้งแรกผ่านไปคุณหญิงเป็นไงคะ ฟินเราเราเราเริ่มมีผลลัพธ์เราเริ่มมีเงินเราเริ่มมีเงินไหลมาจากช่องทางการไลฟ์สดเรารู้สึกไงอะอินฟินมัน และอยากจะทำอีกไหมคะทำอีกแต่ถ้าเราไม่กล้าทำตั้งแต่ครั้งแรกเลยเป็นไงไหมคะ กลัวมาก ครั้งแรกมันกลัวมากอยู่แล้วแต่เราก็ยังต้องทำเพราะเรารู้ถึงเป้าหมายของมัน ไลฟ์นี้มันจะเป็นไลฟ์ที่แพงมากนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยไลฟ์สดดูสิเอออย่างส้มเห็นคุณหญิงนะไลฟ์นะไลฟ์ขายเสื้อผ้าด้วยนะอย่างน้องเหมียวเนี้ยไลฟ์นะขายเครื่องสำอางอะไรในแบรนด์ต่างๆจริงๆแล้วครั้งแรกค่ะทุกๆอย่างเลยเกี่ยวกับการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจอะไรต่างๆครั้งแรกเรากลัว แต่ถ้าเราปลดล็อกความกลัวออกไปได้ เราปลดล็อกมันไปได้ กลัวเหรอไลฟ์แม่งเลยเครียดเหรอทำแม่งเลยรู้สึกไม่เก่งเหรอทำอีกรู้สึกยังไม่มีคนดูกูไลฟ์อีกนี่เป็นส้มนะรู้สึกว่าเฮ้ยกูกลัวมากเลยยังเขินกูทำอีกรู้สึกว่ายังไม่ดีทำอีกไลฟ์อีกทำอีกไลฟ์อีกทำอีกทำไปอะทำมันจนจนจนเกิดอะกลุ่มคนที่เขารักเขาชอบเราแค่นั้นเองอะ แต่ข้ออ้างคุณต้องตกต้องต้องจริงค่ะเออแต่ข้ออ้างมันต้องหายไปนะไลฟ์แรกๆมีคนดูพันคนเลยไหมไม่ดูสิบคนกูก็ดีใจแล้วดูสิบห้าคนโอ้ดีใจยี่สิบคนอะกรีดร้อยคนอินฟินมัน ใช่ค่ะน้องเบลบอกใช่ค่ะน้องหญิงบอกใช่ค่ะใช่ ถ้าคนที่เขาลงมือทำเลย มันจะเกิดผลลัพธ์ แต่ถ้าเรามัวแต่เอาความกลัวนั่งกลัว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 ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าไม่ทำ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 พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันตลาดหรือโลกออนไลน์มันถูกจับจองพื้นที่เต็มไปหมดแล้วอะ ทำไมพื้นที่ตรงนั้นมันไม่เป็นของคุณล่ะ คุณรู้ไหมว่าโลกอะไรมันกว้างมาก แล้วใครที่จะบอกค่ะว่าเอกลักษณ์ในตัวเราจะเป็นแบบไหนในการเริ่มต้นไลฟ์สดอะ ไม่มีใครที่เขาบอกลูกค้าจะเป็นคนบอกเราเอง อ้าวจริงๆวันนี้ไม่ได้มาเรื่องไลฟ์สดเลยนะเนี่ยเออไปพูดถึงเรื่องไลฟ์สดเลยจริงๆแล้วค่ะส้มอยากจะที่ส้มอินกับเรื่องนี้มากเพราะส้มอยากจะปลดล็อกเว้ยในกลุ่มคนที่เมื่อกี้ส้มก็เพิ่งไลฟ์สดขายทองมายังไม่ทันเสร็จดีนะส้มก็ให้น้องชายไลฟ์ต่อเห็นปะ ไลฟ์สดครั้งแรก เขาเขาก็ไม่กล้าเขาเป็นผู้ชายด้วยเขาก็เขินเขาก็อายเว้ย ไม่มั่นใจทำไมเขาถึงทำล่ะเพราะเขาเห็นส้มทำทุกวัน ทำไมอ่ะแล้วทำยังไงเราถึงจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาวะเมื่อคุณเห็น ทุกคนไลฟ์วันนี้คุณเห็นน้องเหมียวไลฟ์คุณเห็นน้องหญิงไลฟ์คุณเห็นคนอื่นคุณเห็นครูโค้ชคุณเห็นคนไลฟ์ขายของเต็มเลยคุณเห็นมันจนชินแล้วบ่อย คุณจะมองมันเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคุณให้ค่ากับการไลฟ์สดว่าคุณให้แปะแปะป้ายกับการไลฟ์สดว่าน่ากลัว ไม่กล้าคุณก็จะไม่ทำแต่ถ้าคุณแปะป้ายการไลฟ์สดว่าเฮ้ยโลกออนไลน์มันเป็นมันเป็นโลกที่แบบมันเป็นโลกทิพย์อะมันเป็นโลกที่เงินทองมันอยู่ในอากาศอะมันเป็นโลกที่คือใครมีกระบุงอะช้อนได้ช้อนเอาอะ ใครมีกระบุงอะมันจะมีการไหลของเงินเต็มไปหมดอะเมื่อคุณจับ feel แบบนี้ได้คุณจะทำ เมื่อคุณเริ่มทำแล้วคุณทำซ้ำทำบ่อยทำซ้ำทำบ่อยเดี๋ยวหลังส้มจะมานะคะบอกว่าการที่ไลฟ์สดเนี่ย การที่เราเริ่มต้นไลฟ์สดส้มจะมาให้อีกหนึ่งไลฟ์เลยว่าเฮ้ยเทคนิคการไลฟ์สดของส้มเนี่ยในการเปิดกล้องเนี่ยรับกำไรหรือว่าการเปิดกล้องไลฟ์สดเนี่ยเจ็ด เอ่อประมาณหกหลักเออหกหลักในทุกๆชั่วโมงเนี่ยทำได้อย่างไรส้มจะมาให้เทคนิคหมดเลยจากที่ส้มทำมาแล้วประมาณสองปีแบบสม่ำเสมอส้มเริ่มเก็บคีย์แล้วส้มก็จะเอามาบอกทุกคนแบบฟรีๆซึ่งในคอร์สไม่มีสอนนะคะเพราะว่านี่มันเป็นสิ่ง สิ่งที่ส้มเป็นเป็นคีย์อ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมือนคนปกติอ่ะไม่ได้เหมือนคนทั่วไปไม่ได้เหมือนวิชาในคอร์สแต่มันเป็นสิ่งที่ส้มลงมือทำเรามาพูดถึงเริ่มกันไปต่อค่ะเราไปต่อแล้วเมื่อเราเริ่มไลฟ์แล้วลูกค้ามันมาหาเราเลยไหมคะหรือว่าเราจะทำธุรกิจการค้าการขายเราจะขายดีเลยไหมคะ แรกๆนะมันจะไปเราเอาตัวเองอะเราอะจะดีที่สุด เราอะจะดีที่สุด ในจุดที่เป็น เราจะดีที่สุดเลยตอนนี้ในเมื่อคุณเปิดกล้องไลฟ์สดนะคะคุณจะรู้สึกดีมาก เมื่อคุณ ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร สิ่งที่สำคัญนะคะในการที่เราเริ่มต้นทำอะไรนะคะคุณจะไปต่อหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ สวัสดีค่ะคุณนกคนสวย เราเราจะทำดีที่สุดในหน้าที่ของเราเราแม่งทำดีทำทำเจ๋งในหน้าที่ของเราเราดีที่สุดเลยเราไร้วันนี้เราก็รู้สึกดีเราเต็มที่เราพลังเราดีที่สุดแต่คุณจะรู้สึกเฟลหรือรู้สึกไม่ดีทันทีเมื่อคุณเอา เมื่อคุณเริ่มต้นใหม่ๆแล้วคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ กับ กับคนอื่นนั่นเป็นการลดแสงของตัวเอง ทำไมคะทำไมเราเราไปลดแสงตัวเองในแบบนั้นเพราะสิ่งนี้ส้มอยากจะบอกนะคะว่าเฮ้ยจริงๆส้มก็เป็นส้มรู้สึกว่าส้มไลฟ์สดเอ่อคนดูประมาณห้าร้อย เจ็ดร้อยเรามีรายได้แล้วเฮ้ยแค่เปิดกล้องไลฟ์สดเนี่ย เออ เป็นแสนแล้วเราได้อยู่แล้ว แต่เมื่อเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ กับโหเขาไลฟ์สดคนดูเป็นหมื่นเลยว่ะเขาไลฟ์สดคนดูหลายพันมากเลยเฮ้ยเจ๋งมากเลยสุดยอดมากเลยพอเราตัวเองไปเปรียบเทียบเราเกิดสภาวะอะไรคะเกิดสภาวะว่าเฮ้ยฉันแม่งไม่ดีไปลดแสงในตัวเอง ผิดค่ะ สิ่งที่เราจะรู้สึกได้แบบนั้นก็คือเราเอาเขาเป็นไอดอลได้คุณเห็นคนที่สำเร็จคนที่เขาไลฟ์เก่งๆคุณเอาเขาเป็นไอดอลค่ะแต่คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเขา หรือคุณอาจจะเจ๋งกว่าเขาก็ได้ เพราะคนแต่ละคนมีแสงในตัวเองและเป็นแสงคนละสีและเป็นแสงที่ไม่เหมือนใคร เป็นความพิเศษเฉพาะตัวเฉพาะตน ซึ่งแสงของส้มเนี้ยคุณก็ไม่มีแต่แสงของคุณส้มก็ไม่มี หรือแสงของไอดอลโหสีเป็นแบบนี้เขาเป็นสีแบบนั้นเขาก็ไม่มีสีเหมือนเราไม่มีใครเหมือนกัน สุดยอดมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณซิริน ไม่มีใครเหมือนกันหรอก ไม่มีใครเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเอาก้าวแรกของเราไปเปรียบเทียบกับก้าวที่พันก้าวที่หมื่นของใคร การเริ่มต้นแม่งเป็นสิ่งดีคุณต้องบอกกับตัวเองแล้วเฮ้ยกูไปต่อไม่ว่าเราจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์กับเราเราจะไลฟ์คนแม่งไม่มีคนดูไม่สนใจ หรือเราจะไลฟ์เราจะไลฟ์แล้วคนดูเป็นหมื่นเราก็ไม่สนใจแต่สิ่งที่มันเหนืออื่นใดเลยคุณทำมันเต็มที่หรือยัง วันนี้นะคะคุณจะไปต่อในด้านดีหรือคุณจะไปต่อในด้านไหน คุณถามตัวเองได้เลยว่าเฮ้ย วันนี้คุณขออนุญาตพูดนะคะวันนี้นะเราอยากจะได้กำไรนะคะหนึ่งแสนบาทต่อเดือน เราอยากจะได้กำไรหนึ่งล้านบาทต่อเดือนหรือเราอยากจะได้กำไรสิบล้านบาทต่อเดือนเรากำลังทำงานแบบไหน ใครจะเป็นคนตอบได้ คุณ คุณจะเป็นคนตอบได้ เมื่อวันนี้คุณเทรนตัวเองแบบเข้มข้นนะคะมันจะอยู่ในคุณจะได้ไปต่อหรือเปล่าเนี่ยคุณเช็คตัวเองได้ได้แค่นี้เลยโคตรง่าย โคตรง่าย คุณทำทุกวันให้มันเต็มที่หรือยัง คุณจะตอบตัวเองได้สิ่งที่ส้มทำนะคะส้มรู้สึกเลยว่าเออ วันนี้ อยากจะได้อ๋อปีปีนี้ตั้งเป้าร้อยล้าน ตั้งเป้าร้อยล้านเป็นอย่างไรล่ะ ร้อยล้านเดือนหนึ่งก็ต้องสิบล้าน เดือนหนึ่งก็ต้องสิบล้านแล้วเฉลี่ยต่อวันล่ะอ๋อวันหนึ่งก็ต้องประมาณแสนหกเฮ้ยกำไรวันละแสนหกวันนี้ทำงานไปเท่าไหร่วะ มันคุ้มค่ากับวันละแสนหกหรือยัง มันคุ้มค่ากับกำไรวันละแสนหกหรือยัง ถ้ามันยังไม่ได้ส้ม ส้มบอกตัวเองนะพรุ่งนี้มึงต้องทำอีก พรุ่งนี้มึงต้องไปอีกพรุ่งนี้มึงต้องทำให้มันคุ้มค่าให้มากกว่าเดิมอีก นี่เป็นสิ่งที่ส้มบอกแล้วเราจะบล็อกยังไงล่ะ เอออันนี้เป็นสิ่งที่ส้มบอกกับตัวเองนะคุณสามารถเอาไปเอาไปใช้ได้คุณตั้งเป้าเลยเว้ยแล้วคุณซอยเป้า นะคะคุณตั้งเป้าของคุณนะแล้วคุณก็ซอยเป้าของคุณเลยนะว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทำงานเป็นแบบไหนวันนี้คุณอยากจะมีรายได้เดือนละแสน คุณให้ความเต็มที่กับการทำงานของคุณเท่าไหน เท่าไหน คุณให้ความเต็มที่กับการทำงานของคุณเท่าไหร่ เมื่อคุณรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วคุณใช้มันเป็นทางลัดหรือเปล่า คุณยังเผลอเอาหูของคุณไปฟังเรื่องราวลบๆอยู่หรือเปล่า เขาบอกให้คุณเทรนตัวเอง แต่คุณจะได้ยินเสียงของคุณเนี่ยคุณเทรนตัวเองด้านบวกเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันยังไม่ได้หรอก มันคุณเอาหูคุณไปฟัง ในเรื่องของ ที่มันใกล้เป้าหมายของคุณหรือคุณกำลังเอาหูของคุณไปฟังถึงคนอื่นเพื่อนคุณ ครอบครัว หรือไปไปรอบข้างของคุณใดๆก็ตามไปฟังว่าเฮ้ย มันมันมันใช่เป้าใกล้ใกล้เป้าหมายของคุณหรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่ เราต้องอย่าไปฟังนะคะตั้งเออเราต้องอย่าไปฟังนะเราต้องอย่าไปฟังนะคะเช็คตัวเองได้เลยนะคะวันนี้เราจะไปต่อไหมถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลัง เอาหูของเราไปฟังเรื่องราวลบๆอะเรายังได้ยินเพื่อนเราพูดอะเรื่องลบๆอยู่เรายังเห็นความเป็นไปไม่ได้อยู่ ทุกวันทำค่ะวันหนึ่ง สุดยอดค่ะเป็นมืออาชีพพี่ซิรินเป็นมืออาชีพเลย ตอนนี้นะคะส้มอยากให้นะทุกคนนะพิมพ์ นะคะอยากให้ทุกคนพิมพ์นะ ว่า คุณพี่ซิรินกำลังบอกว่าวันหนึ่งเราเป็นมืออาชีพเราเป็นมืออาชีพ ตอนนี้เลย เราเป็นมืออาชีพตอนนี้เลยเออ เราเป็นมืออาชีพได้ตอนนี้เลยถ้าเราอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องรู้สึก นั่นก็คือ คุณได้มันมาแล้ว ในไหนคะ ในหัวของเรา คุณต้องรู้สึกเลยว่าคุณได้มันมาแล้ววันนี้คุณอยากจะเป็นมืออาชีพอ๋อ เราได้มาแล้วเราได้ความเป็นมืออาชีพมาแล้วในหัวเราเรารู้สึกได้เลยว่าเราเป็นมืออาชีพ เออ เดย์นี้อ่ะเราเป็นเดย์ที่พูดถึงเรื่อง เออภาพยังชัดอยู่เนาะเอออย่าไปหูไปฟังคนอื่นนะคะวันนี้ไม่ได้มีสคริปต์นะคะเราก็ตั้งใจนะคะไลฟ์แล้วก็ให้ไปตาม feeling ไปตามความรู้สึกเลยนะคะใครมีคำถามไหมถามส้มได้เลยนะส้มก็ยินดีนะคะ บอกนะทุกคนทุกท่านนะคะ เอาง่ายๆอ่ะวันนี้นะคะคุณเจอเรื่องราวลบๆคุณก็ อย่าไปฟังบล็อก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 ไปวันนี้คุณคุณรู้สึกว่าคุณฟังข่าวแล้วเราเครียดอ่ะ คุณฟังข่าวแล้วคุณได้ยินโอ๊ยเหตุการณ์สถานการณ์คุณก็อย่าเอาตัวไปฟังวันนี้คุณกำลังได้ไปรับสายนึงเพื่อนโทรมาบอกว่าเฮ้ยเครียดจังเลยมึงแฟนทะเลาะนั่นนี่นู่นคุณบอก เออคุณก็อย่าเอาตัวเองไปฟังไม่ใช่กำลังจะบอกว่าคุณกำลังเห็นแก่ตัวไม่ค่ะแต่คุณจะต้องรู้ตัว ว่าสิ่งที่เราทำเราทำแบบไหนอยู่ เรากำลังเทรนตัวเองอยู่ใช่ไหมแล้วการที่เราฟังเกิดประโยชน์ไหมไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวไปฟังเนาะเรื่องราวแบบนั้นค่ะเดย์นี้อ่ะเป็นสุดยอดนะคลิปนะคะเออสงสัยส้มจะอยากจะบอกแล้วเรื่องเรื่องของการไลฟ์สดนะเดี๋ยววันไหนส้มจะไปไลฟ์ที่หน้า Facebook แล้วกันนะคะเป็นไลฟ์เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะไลฟ์สดยังไงให้รู้สึกว่าเราเป็นมืออาชีพเราจะไลฟ์สดยังไงให้เรารู้สึกว่าเราเป็นซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์เราจะไลฟ์สดยังไงให้มียอดขายปังๆเราจะไลฟ์สดยังไง หรือว่าเราจะเริ่มไลฟ์สดยังไงให้รู้สึกว่า เฮ้ยกล้าเราจะไลฟ์สดยังไงให้ดูเป็นมืออาชีพนะเดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีที่หน้าเพจละกันที่หน้าเพจนะตอนนี้นะคะสิ่งที่ส้มอยากบอกทุกคนนะทุกคนนะสุดยอดมากๆเลยถ้าทุกคนไม่สุดยอดคงไม่เอาตัวเองเข้ามาไลฟ์มาฟังไลฟ์อยู่ในไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะพัฒนาค่ะตัวเองค่ะเราจะเจ๋งเราก็จะเก่งขึ้นทุกวันนะคะวันนี้ใครที่ดูถูกเราปล่อยเขาไปค่ะ ส้มเริ่มต้นส้มก็โดนดูถูกค่ะส้มเริ่มต้นส้มก็โดนด่าค่ะแต่สิ่งที่มันเป็นอยู่ค่ะเขาจะด่าจะดูถูกเราอย่างไรแต่เขาไม่สามารถทำนายอนาคตเราได้ว่าเราจะโคตรเจ๋งแค่ไหน รอค่ะรอได้เลยค่ะเดี๋ยวเจอหน้าเพจนะหน้า Facebook ส้มศศินะคะส้มจะเอาเทคนิคนะเท่าที่ส้มนะคะ ตั้งใจให้เลยส้มลงมือทำมาสองปีแบบสม่ำเสมอนะคะมีเพจไปแล้วสิบสองเพจนะเพจสามารถ ไลฟ์นะคะ มีกลุ่มคนมี เอฟ ซี แล้วส้มจะบอกหมดเลยไว้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะมียอดขายจริงๆจากไหน แล้วกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราคือใครส้มจะบอกบอกให้หมดเลยเพราะว่าส้มตั้งใจให้นะคะเอาถ้าเป็นการพูดถึงเรื่องธุรกิจเนาะส้มก็จะไปพูดที่หน้าเพจส้มศศิละกันเราจะสอนการไลฟ์สดแบบเป็นมืออาชีพค่ะโอเครอรอรอค่ะจัดไปค่ะจัดไปเลยค่ะรับคำท้าค่ะรับคำท้าค่ะจะมาบอกทุกคนเลยว่าเทคนิค แบบไหนนะคะที่เป็นเจ๊ส้มเทคนิคแบบไหนที่เป็นครูส้มนะเอามาบอกให้หมดเลยนะคะโอเคแล้วจนกว่าจะเจอกันคลิปหน้านะคะจนกว่าจะเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้แล้วนะเราต้องลากันไปก่อนเนาะลาไปแล้วนะคะรักทุกคนมากๆเลยกราบขอบพระคุณนะสำหรับการไลฟ์นะคะแล้วก็ส้มอยากจะฝากไว้ สิ่งที่มันจะทำให้เราสำเร็จได้ คนสำเร็จเขาบอกมานั่นก็คือความสม่ำเสมอ นะคะมันความสำเร็จมันไม่มีขายหรอกเราอยากได้เราก็ต้องทำ ถ้าวันนี้มันไม่สำเร็จเราก็ต้องทำซ้ำถ้ามันยังไม่ได้เราก็ต้องทำเพิ่ม ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอเราต้องทำอีก ไปนะคะจนกว่าจะเจอกันใหม่นะคะรักทุกคนมหาศาลเลยกราบขอบคุณทุกๆการแชร์นะคะมีความสุขนะคะกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะเรายังอยู่ในเป้าหมายของเราเราสำเร็จได้แน่นอนค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ